สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมที่สนามบามอนเลนนะฮะ ทีมบ๊วยครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเตะเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้มีหนึ่งคะแนนนะครับจากการลงสนามสิบสองเกมแพ้ไปถึงสิบเอ็ดเสมอหนึ่งไม่ชนะใครนะครับ เพิ่งยิงได้แค่ห้าประตูนะครับแต่เสียไปถึงยี่สิบเอ็ดลูก ผลงานแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วแบบหน้ามือกับหลังมือเลยทีเดียวผลงานเกมล่าสุดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันแบบสู้ไม่ได้ศูนย์ต่อสามวันนี้การจัดทีมครับยังคงมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่เป็นหัวใจสำคัญ แนวรับครับคริสบาชาเมนดาซีเฟนนะครับวันนี้พร้อมลงสนามในขณะที่ซันเดอร์เบิร์กนะครับ กองกลางชาวนอร์เวเจียนนะฮะที่ทำไปหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตูในฤดูกาลนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับ นอกจากนี้ครับมีอารอน แรมสเดลนะครับเฝ้าเสาเหมือนเดิม ในขณะที่จอห์นเฟรกเป็นออสบอลครับ วันนี้ก็ต้องรออยู่บนมานั่งสำรองไปก่อนครับ ไปดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชากันหน่อยครับ พวกเขาตกรอบจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเตะในยูโรป้าเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามครับ ในช่วงโปรแกรมดังกล่าวในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะฮะแมนยูลงพรีเมียร์ลีกเนี่ย ห้าเกมนะครับปรากฏว่าไม่แพ้ใครเลยและชนะถึงสี่เกมนะครับ พวกเขาถูกหยุดสถิติชนะรวดสี่เกมเท่านั้นนะครับจากการที่เสมอกับแมนซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมล่าสุดศูนย์ต่อศูนย์ซึ่งเป็นเกมที่แมนยูเล่นได้ดีกว่าแมนซิตี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ผลงานในลีกแมนยูพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับไม่เป็นรองใครเลย แต่ในเวทียุโรปครับพวกเขาอาจจะยังไม่มีความคงเส้นคงวามากนัก แน่นอนครับว่านักเตะบรรดาตัวสำคัญอย่างแฮร์รี่แม็กควาย ดาบิดเดเคอาร์นะครับวิกเตอร์ลินเดเลฟอารอนวานบิสซาก้าลูกชอวันนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดปอป็อกบารวมถึงเนมันยามาติชก็มีลุ้นนะครับเช่นเดียวกับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับในขณะที่บรูโน่พร้อมปั้นเกมแน่นอนและมีมาคัสแรดฟอร์ดเป็นตัวทีเด็ดในแนวรุกนะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นแมนยูถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะต้องชนะสองประตูครับ ยิงหนึ่งประตูไม่ได้อะไร แน่นอนแล้วครับว่าบอลคู่นี้ความมั่นใจแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแมนยูเนี่ยเหมือน ฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือดเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่แมนยูเบิกประตูแรกได้นะครับพวกเขามักจะมาติดต่อกันนะฮะมักจะมาติดติด ยิ่งปีนี้นะครับเล่นนอกบ้านเนี่ยเป็นเทพด้วยนะครับค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวกับการออกไปเยือนคู่แข่งดูแล้วเกมนี้เชฟยูรอดยากครับยิ่งบุกยิ่งโดนครับและฤดูกาลนี้เชฟยูรับก็ไม่เหนียว ดูแล้วมีแต่จะโดนมากหรือโดนน้อยเท่านั้นเองฟันธงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสาม